นะครับวัคซีนจากประเทศอังกฤษนะครับฝั่งนี้ฉีดซีโนแวคนะครับเป็นวัคซีนเชื้อตายจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งสองวัคซีนสองประเภทนี้จะต่างกันนะครับแอสตราเซเนกานี่มีประสิทธิภาพการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในผู้สูงอายุเราก็เลยฉีดเน้นกลุ่มผู้สูงอายุที่มี7โรคเรื้อรังเป็นหลักนะครับส่วนซีโนแวคนี่ครับ เกิดภูมิคุ้มกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะใช้ในกลุ่มที่อายุน้อยลงมานะครับทั้ง2วัคซีนนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลจาก ที่เราได้ฉีดทั้งหมดประมาณ2ล้านโดสบนโปรเจคเตอร์นะครับจะเห็นว่าช่องทางด้านซ้ายมือสุดนี่จะเป็นประสิทธิภาพการสร้างภูมิคุ้มกันของวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันสร้างเกิดแอนติบอดีได้ประมาณ97คนใน100คนนะครับ คือภูมิคุ้มกันยังไงวันนี้ท่านมาฉีดท่านได้รับภูมิคุ้มกันกลับไปบ้านแน่ๆนะครับแอสตราเซเนกาวัคซีน จะสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ตั้งแต่เข็มแรกๆประสิทธิ ภูมิคุ้มกันจะขึ้นแล้วนะครับแต่ซีโนแวคนี้ก็จะขึ้นช้าหน่อยนะครับเข็มแรกภูมิคุ้มกันอาจจะขึ้นไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นช่วงนี้นะครับสิ่งจำเป็นหลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะครับหน้ากากอนามัยยังจำเป็นนะครับการล้างมือก็สำคัญแล้วก็การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลยังต้องทำอยู่นะครับ สำหรับช่องตรงกลางนะครับ 92.4% นี่คือ การสร้างภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อหมายความว่า คนที่เป็นโควิดแล้วหายนะครับยังเกิดภูมิคุ้มกันได้แค่ 92% ดังนั้นวันนี้ท่านคิดถูกแล้วครับมาฉีดวัคซีนดีกว่ายังไงก็ไม่ต้องรอให้ป่วยแล้วค่อยเป็น เป็นแล้วหายบางทียังไม่มีภูมิเลยนะครับต่างจากเชื้อไวรัสทั่วไปนะครับที่ส่วนใหญ่จะมีภูมินะครับ ส่วนด้านซ้ายขวามือสุด 99% นี้ก็คือของซีโนแวคประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันจาก เกือบ 100% นะครับ แต่ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นนะครับภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นนี่มีประสิทธิภาพที่ต่างกัน ของซีโนแวคสามารถป้องกันการติดเชื้อได้อยู่ประมาณ 60% นะครับหมายความว่าถึงท่านฉีดวันนี้ยังมีโอกาสที่จะติดเชื้ออยู่นะครับแต่การติดเชื้อทั้งสองโรคนี้นะครับเป็นการติดเชื้อที่จะไม่รุนแรงหวัดโควิดจะกลายเป็นหวัดธรรมดานะครับ การป้องกันการอัตราการป้องกันการเสียชีวิตนี่ได้ 100% เลยนะครับแล้วก็ป้องกันการเข้า ICU หรือการเจ็บป่วยที่รุนแรงนี่ได้เกือบ 100% ทั้งสองยี่ห้อนะครับดังนั้นก็วางใจได้ระดับหนึ่งว่าถึงจะเป็นโควิดก็ไม่ตายเพราะโควิดนะครับ การป้องกันการแพร่เชื้อนะครับหลังจากที่ฉีดไปแล้วถือว่าท่านเป็นกลุ่มที่ กลุ่มน้อยที่ฉีดแล้วยังเป็นอยู่แต่ว่าประสิทธิภาพการป้องกันการแพร่เชื้อสู่คนอื่นนี่ ป้องกันได้ประมาณ 50% นะครับเชื้อจะส่งทอดได้อีกประมาณ 50% ดังนั้นนะครับในบุคคลในครอบครัวก็ยังจะเป็นกลุ่มต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับว่า ไปไหนมาไหนต้องใส่แมสล้างมือนะครับ
ซิโนแวคครับ
วันนี้มีคุณครูมาฉีดด้วยนะครับ ที่ต้อนรับคุณครู คือ วันนี้ทำไมเราให้ทุกท่านนั่งก่อนนะครับ พอนั่งปุ๊บนี่เราจะให้ไม่ได้นั่งฟังเพลงนะครับแล้วท่านต้องการฟังเพลงไหมครับ <laughs> คืออาการไม่พึงประสงค์นะครับท่านหลายท่านอาจจะฟังข่าวเนาะ อาการไม่พึงประสงค์จะแบ่งเป็น2อย่างนะครับอันนี้เดี๋ยวลองเล่าให้คุณครูฟังดูก่อน คือจะเป็นอาการที่คาดเดาได้เกิดจากการออกฤทธิ์ของยา อาการไม่พึงประสงค์แบบนี้เรียกประเภทที่1นะครับ เหมือนเรายังกินยาแก้หวัดเราง่วง อันนี้คืออาการไม่พึงประสงค์ข้อ1เรากินยาแก้เมารถเราง่วงอันนี้ก็คืออาการไม่พึงประสงค์แต่เป็นประเภทที่1คือสามารถคาดเดาได้ สามารถเดาได้จากการออกฤทธิ์ของยาว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แต่อาการไม่พึงประสงค์ประเภทที่2นี่จะเป็นการแพ้นะครับการแพ้อย่างเช่นมีผื่นมีลมพิษขึ้น มีหอบมีแน่นหน้าอกมีบวมอย่างนี้เป็นประเภทที่2ซึ่งคาดเดาไม่ได้ แล้วสำหรับวัคซีน2ตัวนี้นะครับ อาการแพ้ประเภทที่2เนี่ยอยู่ประมาณ4ในล้าน อัตราส่วน4คนใน1ล้านคนที่อาจจะเกิดอาการไม่พึงประสงค์ที่รุนแรงเดี๋ยวจะแนะนำให้ท่านนะครับว่ามีอะไรบ้างที่รุนแรง ส่วนอาการไม่พึงประสงค์ที่ ไม่รุนแรงนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอาการอะไรบ้างที่ให้ทุกท่านนั่งอยู่นี้นะครับ นี่นะครับ คือจากรายงานทั้งหมดที่ฉีดของประเทศไทยประมาณ2ล้านกว่าโดสนะครับที่มีรายงานมาตอนนี้นี่ มีอาการไม่พึงประสงค์เกิดประมาณ10คนใน100คนนะครับหมายความว่าตอนนี้ในห้องนี้อาจจะมีแค่50คนอย่างเงี้ยก็จะหาร2ลงมามีโอกาสเกิดอาการไม่พึงประสงค์ประมาณ5คนนะครับ5คนใน5คนนี้นะครับสังเกตดูจะมีอันแรกเยอะที่สุดเลยคือ ปวดกล้ามเนื้อ ทำไมถึงปวดท่านจะลอง คนไหนไม่กลัวอาจจะลองดูเข็มนะครับคือวัคซีนนี้ต้องฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อเข็มจะยาวกว่านะครับเข็มจะยาวประมาณ1นิ้ว ต่างจากวัคซีนบางชนิดที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังมันจะสั้นนะครับเข็มสั้น ดังนั้นมีโอกาสที่จะปวดกล้ามเนื้อนะครับประมาณ 6% นะครับ6คนใน100คน มีโอกาสที่จะปวดศีรษะนะครับเป็นอาการทางระบบประสาททั่วไปปวดศีรษะมีไข้อ่อนเพลียนี่ประมาณแค่ 4% นะครับ 4% ใน100ก็คือ4ในคนใน100คนนะครับ อาการทางระบบทางเดินอาหารก็มีนะครับแต่ว่าไม่เยอะครับมีประมาณแค่ 1% ระบบทางเดินอาหารก็จะมีคลื่นไส้อาเจียน มีท้องเสียนะครับเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านกลับไปนี่ ไม่ใช่แค่เราจะหยุดสังเกตอาการไม่พึงประสงค์แค่30นาทีนะครับ กลับไปนี่วันนี้นะครับถือไว้ทั้งวันแล้วก็อีก7วันคือ1อาทิตย์นะครับแล้วก็อีก30วัน เราจะดูอาการของตัวเองในรอบ1อาทิตย์ในรอบ1เดือน นับจากวัคซีนเข็มนี้นะครับ แล้วเข็มที่2ซิโนแวคเข็มที่2ห่างกันกี่สัปดาห์ครับ 2-4 นะครับแต่ว่าทางโรงพยาบาลกำหนดเพื่อความ ไม่สับสนก็เลยกำหนดที่3สัปดาห์นะครับ แต่ว่าทางแอสต้าซิเนกาเนื่องจากเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นวัคซีนชนิดแบบเอาโควิด มาเอาผิวโควิดไปสอดไส้ใส่ไวรัสอะดีโนไวรัส เป็นไวรัสที่ไม่เป็นอันตรายนะครับดังนั้นพวกเชื้อไวรัสอย่างนี้อาการข้างเคียงก็จะเยอะกว่านะครับอาจจะมีไข้ได้บ้างแล้วก็ระยะเวลาก็จะยืดกว่าตอนนี้เรากำหนด12สัปดาห์นะครับฝั่งทางนี้12สัปดาห์ฝั่งทางนี้3สัปดาห์ แล้วท่านสมมุติว่าท่านจำเป็นต้องไปรับวัคซีนอื่นนะครับ ให้เว้นอย่างน้อย4สัปดาห์นะครับ4สัปดาห์ก็คือ1เดือน แต่วัคซีนที่จำเป็นไม่ต้องเว้นนะครับเหมือนออกไปนี่โดนหมากัดต้องไปรอ4สัปดาห์ไหมไม่ต้องนะครับต้องฉีดเลย วัคซีนที่จำเป็นฉีดเลยแต่วัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้เว้น4สัปดาห์นะครับ ก่อนหรือหลังก็ได้นะครับหรือว่าท่านอยากฉีดไข้หวัดใหญ่ท่านฉีดวันนี้ท่านรอเข็ม2ก่อนนะครับหลังจากนั้น4สัปดาห์ก็ไปฉีดอีกตัวหนึ่งหรือว่า ท่านรองบิ๊กอาจจะอยากฉีดไฟเซอร์วัคซีนสมมติว่าวัคซีนเอกชนมาท่านอยากไปฉีด ก็ให้ห่างกันอย่างน้อย4สัปดาห์นะครับถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้นะครับเดี๋ยวไปปลายปีก็จะมีพวกไฟเซอร์โมเดอร์นาตอนนี้หลายโรงพยาบาล เอาเริ่มไปจองจากโควต้าขององค์การเภสัชนะครับ อาการไม่พึงประสงค์นะครับตอนนี้อย่างที่เล่านะครับ ถ้าท่านมีอาการให้แจ้งพยาบาลโต๊ะข้างหน้าเลยนะครับก็จะได้ลงประวัติของท่านไว้แล้วก็ มีกระบวนการรักษาคุณหมอมานั่ง รอสังเกตอาการช่วยนะครับคุณหมอผอ.วันนี้ก็ระบบเรา standby ทุกระบบนะครับ อาการไม่พึงประสงค์ที่ตอนนี้คือให้เฝ้าระวังนะครับก็คืออาการที่คล้ายๆจะเป็นระบบประสาทที่หดเกร็งนะครับ polyneuropathy คือให้ทุกคนสังเกตอาการมึนชานะครับถ้ามีอาการมึนชาตามปลายมือปลายเท้าอันนี้ไม่ใช่อาการพึงประสงค์ธรรมดานะครับให้รีบมาหาหมอนะถ้ามีอาการมึนชาปลายมือปลายเท้าหรือว่า อัมพฤกษ์อัมพาตชั่วคราวก็คือ ขยับแขนขาไม่ได้ตามที่อยากขยับนะครับ อันนี้ถือว่าต้องรีบมาหาหมอนะครับ นอกนั้นข้อปฏิบัติตัวก็อย่างคุณพยาบาลหญิงบอกนะครับกินน้ำเยอะๆกินอาหาร5หมู่พักผ่อนให้เยอะๆงดอะไรนะครับเมื่อกี้แจ้งไปไม่ได้จำได้ว่างดเพื่อให้งดอย่างนะ ชากาแฟเนาะ งดกระทิงแดง เอ็มร้อยกินได้บ่มื้อเช้ากินเอ็มร้อยก็ได้นะครับบ่ได้นะครับเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิดถ้างดได้งดก่อนแต่ถ้ากินอยู่ประจำก็ลดปริมาณลงมานิดนึงก็ได้นะครับ ยาบางตัวที่มีคาเฟอีนสูงๆยาไมเกรน ถ้าเป็นไปได้ต้องงดก่อนนะครับพวก คนที่กินยาไมเกรนอยู่ประจำยาไมเกรน1เม็ดจะมีคาเฟอีนเท่ากับกระทิงแดง1ขวดนะครับควรจะงดก่อนนะครับ ถ้าท่าน ทุกท่านจะได้สติกเกอร์นะครับมีเวลาเราเทียบจากนาฬิกาเครื่องข้างหน้านี้ก็ได้นะครับถ้าถึงเวลาแล้วท่านก็